จะไม่เกิดปัญญา เพราะเหมือนคนหลบทุกข์ไง เพราะไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นเหตุของทุกข์ อ่ะคือการเข้าฌานเนี่ยมันรีบเข้าไปเลย มันขาดสติไง เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ถ้ามันมีสติมันเข้าไม่ได้ถ้ามีความรู้สึกตัวอยู่มันเข้าไม่ได้ นะ คนที่ไม่เคยเข้าฌานก็จะคิดว่าการเข้าฌานเนี่ย อ่า อ่ามันต้องมีสติไม่ใช่ เนาะ ยิ่งยิ่งเวลาถึงขั้นสมาบัติอะ อรูปฌานพวกเนวสัญญานาสัญญาคือดับสัญญาด้วยเห็นไหม เมื่อดับสัญญามันจะมีสติได้ยังไงแม้แต่สัญญาก็ไม่มี จริงไหม นั้นการเข้าฌานจริงๆเหมือนเรานอนหลับลึกนะ เห็นไหมประมาณนั้น อ่ามันก็เลยไม่รู้เรื่องอะไร เห็นไหมมีกายก็เหมือนไม่มีเห็นไหม อ่าเวลาเรานอนหลับลึกๆเนี่ยเห็นไหม อ่าหูก็ไม่ได้ยินเสียงเห็นไหม เพราะสัญญามันดับขาดสันติขาดอะไรไปหมดเห็นไหม เออนอนอยู่ไหนก็ไม่กลัวเห็นไหมเพราะไม่มีความรู้สึกสัญญาไม่มี เห็นไหม อ่า อ่าเพราะฉะนั้นการการการเข้าฌานก็คล้ายๆกันแต่การเข้าฌานเนี่ยจะไม่มีลมหายใจ แต่การนอนหลับเนี่ยยังหายใจปกติอยู่ เห็นไหม ต่างกันตรงเนี้ย เพราะว่าการหลับเนี่ยนอนหลับเนี่ยยังหายใจอยู่นะ ขนาดตัวเองกรนยังไม่ได้ยินเลย จริงๆนอนหลับเนี่ย ฮะ เข้าฌานก็เหมือนกันต่างกันตรงที่ไม่มีลมหายใจ หลับกับกับกับ กับกับการเข้าฌานต่างกันตรงที่ถ้าเข้าฌานไม่มีลมหายใจ ฮะ แต่นอนหลับเนี่ยมีลมหายใจอยู่หายใจเป็นปกติอยู่ฮะ แต่ไม่มีความรู้สึก ไม่มีความรู้สึกหูก็ไม่ได้ยินเสียงฮะเห็นไหม อ่ากลิ่นก็ไม่มี กลัวก็ไม่มี <laughs> แต่หลับเนี่ย นอกจากจะฝัน ฝันนั่นแสดงว่าหลับยังไม่ลึก นะยังห้าสิบห้าสิบเขาเรียก ระหว่าง สองอย่าง เพราะนั้นคนหลับลึกๆคือไม่ฝันนั่นแหละและหลักลักษณะนั้นแต่การเข้าฌานเนี่ย ไม่มีลมหายใจ ต่างกันตรงนี้เลยไม่เกิดปัญญาเพราะมันไม่มีทุกข์ มันเลย เลยเข้าไป เออ คล้ายๆคนโดนยาสลบอ่ะผ่าผ่าก็ไม่เจ็บอะไรประมาณเนี้ย เออ อ่านั่นเขาเรียกขาดสันสติเนาะขาดไปหมดขาดดับสัญญาดับอะไรไปหมดเห็นไหม อ่า ความรู้สึกไม่มีเนาะ เพราะฉะนั้นอานาปานสติเนี่ยไม่ได้เข้าฌาน มันจะทุกข์มันจะเห็นเวทนาเห็นเวทนาเห็นสุขนะสุขทุกข์อยู่เนี่ยนั่นแหละเรียกว่าสติปัฏฐานสี่ยังมีความอาศัยสติอาศัยปัญญาอาศัยทุกข์ อาศัยเรียนรู้ทุกข์รู้แจ้งในเหตุของทุกข์เห็นไหม เออไม่ได้เข้าฌานอย่าไปคิดว่าดูลมหายใจแล้วเออจะเป็นพรหมเป็นนั่นเป็นนี่แสดงโอ้มันก็ว่ากันไปพวกไม่รู้เรื่องเนาะ เออ ถ้าไม่รู้แจ้งในทุกข์ ไม่รู้เหตุของทุกข์แล้วมันจะอ่าอ่าพ้นออกจากทุกข์มันเป็นไปไม่ได้ นะเพราะนั้นต้องอาศัยสติอาศัยปัญญาอยู่แต่อาศัยสมถะหรือสมาธิ แค่ให้สติตั้งมั่นให้ตั้งมั่นให้จิตตั้งมั่นอยู่ในลมอยู่ในสถานที่ของมันไม่ให้มันไหลไปตามสัญญาอารมณ์แค่นั้นพูดง่ายๆเรียกว่าฐานฐานแปลว่าที่ตั้งของจิต แต่ตอนนี้ฐานเราไม่ค่อยมีและจิตไม่ค่อยสติเราไม่มีไม่ค่อยอยู่ในฐานมันไปอยู่ข้างนอกไปคิดไปโน่นไหลไปเห็นไหมเพราะฉะนั้นการทำสมาธิเนี่ย มันก็ต้องมี เข้าใจไหมถ้าไม่มีสมาธิก็จะไม่มีวิปัสสนาเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นคนที่ว่าใช้ปัญญาฮะใช้ปัญญาล้วนๆนั่นแสดงว่า <laughs> มันก็เป็นสัญญาล้วนๆเหมือนกันไม่มีทางเนาะ แค่เปลี่ยนอารมณ์คิดซ้อนคิดรู้ไหม เออถ้าคิดไม่ดีก็เปลี่ยนเป็นคิดดีซะอย่างเงี้ยเปลี่ยนเฉยๆแต่ไม่มีทางขายขาด เออไม่มีทางรักษาได้แค่เปลี่ยนอารมณ์ จริงไหม เออ แค่โมโหก็ไปเปลี่ยนไปดูให้มันตลกโปกฮาไปให้มันยิ้มออกได้เขาเรียกเปลี่ยนอารมณ์แต่ไม่ได้ทำลายขบวนการปฏิจจสมุปบาทหรือ กระบวนการของการดับทุกข์ได้เด็ดขาดเนาะแค่บรรเทาแค่บรรเทาอ่าเพราะฉะนั้นใครอยากหายขาดรักษาโรคของกิเลสตัณหาเนี่ยต้องอาศัยสติปัญญาเห็นไหมอาศัยศีลสมาธิปัญญาให้ครบบริบูรณ์นั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมถะแล้วก็จะเกิดปัญญาเกิดสติเกิดวิปัสสนาและปัญญาก็จะหมุนเวียนไปอบรมสมาธิเป็นเกลียวเดียวกัน เห็นไหม มันจะเกื้อหนุนกันทีเนี้ยเห็นไหม แต่อันดับแรกต้องทำลายดับพ้นออกจากนิวรณ์ก่อนคืออาศัยสมาธิก่อนถ้าไม่มีสมาธินิวรณ์ ก็ไม่ก็มีนะถ้ามีสมาธินิวรณ์ก็ไม่มีเพราะมันเป็นข้าศึกคือฝ่ายตรงข้ามกัน นะถ้าเราไม่มีสมาธิมันก็จะไปอยู่ขั้นของนิวรณ์ นะนิวรณ์ห้า มันก็จะมีแต่ความคิดลังเลสงสัยเห็นไหมเออ เพราะฉะนั้นต้องมีสมาธิต้องมีฌานเนาะแต่ไม่ได้เข้าฌานเนาะเรียกว่าเจริญฌานนะเข้าใจไหมการการฝึกอานาปานสติเนี่ยไม่ได้เข้าฌาน แต่เป็นการเจริญฌาน เจริญฌานจนฌานตัวเนี้ย จนสมาธิตัวนี้ เข้าไปสู่เป็นอนันตริยสมาธิคือเชื่อมต่อเป็นเองเป็นอัตโนมัติแล้วเขาเรียกว่าทรงฌาน ทรงฌานทรงความสงบมาแหละ ถ้ามี <laughs> สงบ สงบจากความปรุงแต่งสงบจากความรู้สึกนึกคิดนี่แหละไม่ได้สงบจากสิ่งอื่นหรอก แล้วมันก็จะสงบอยู่ทุกวันทุกเวลา เนาะ อ่าเพราะฉะนั้นคนไม่เป็นไม่รู้หรอก ฮะ คนพวกนี้สติเนี่ยคือความเพียรมันมันไม่ต้องทำแล้วมันเป็นเอง เห็นไหม มันจะเป็นอยู่ที่ไหนก็เป็น นะอยู่ในห้องน้ำไปขี้ก็เป็นนะ เรียกว่าเป็นเองนะ เพราะฉะนั้นสมาธิชนิดนี้ไม่ได้เข้าได้ออกนะคือ เรียกว่าเป็นอยู่ตลอดเวลานั่นเองนั่นแหละคือเรียกว่าผู้ทรงความสงบเนาะอ่า เพราะฉะนั้นใครอยากไปเดินไปถึงตัวนี้ต้องอาศัยฝึกฝนสตินะ เอออยู่ในลมหายใจเข้าหายใจออกนะอ่า เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรหรอกอ่ะมุ่งมั่นไปสู่ตัวนี้ ตัวสตินี่แหละเนาะ อ่า นี่เห็นไหมถ้าเราไม่มีสติไม่มีปัญญาไม่มีศีลมีธรรมเห็นไหมดูทางโลกเลย เห็นไหม อ่า แข่งขันนะ ไม่มีความละอาย แย่งชิงกันไม่ว่าจะด้วยวิธีไหน ฆ่าคนก็เอา เห็นไหมเพื่อจะได้มีเงินมีอำนาจ เห็นไหม เออเพื่อจะได้ผลประโยชน์เห็นไหม เออเพราะเป็นเรื่องของกิเลสล้วนๆเนาะ เออ เห็นไหมฆ่าสี่ศพนั่งยางอย่างเงี้ยเห็นไหมเออเห็นไหม เนี่ยก็มีข่าวว่า มาบวชไม่ได้ฝึกได้หัดบอกสวิงกิ้ง เด็กอย่างเงี้ยก็มีเจ้าอาวาส พระมาบวชก็เพราะอะไรล่ะ หลวงตาพูดอยู่ตลอดเวลานะ ถ้าฝึกตนยังไม่ได้ดีแล้วจะพึ่งไปสร้าง ฝึกตนดีแล้วค่อยฝึกคนอื่น เอาตนให้เรียบร้อย ฝึกตนให้เรียบร้อยก่อนค่อยสร้าง ถ้าไปสร้างอันนี้ก่อนสร้างวัตถุก่อน ก่อนจะสร้างจิตใจตนเนี่ยอันตราย เห็นไหม เพราะยังมีเชื้ออยู่เมื่อไหร่โหมฟืนโหมไฟเข้าไป ราดน้ำมันเข้าไปลุกพึบเลยนะกิเลส